ผู้นำต้องทำก่อน เฮ้ ปิดหมู่บ้าน3 เดือนพวกเราอยู่ได้
ในนามของผู้นำชุมชนนะคะ เป็นผู้นำของ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลคลองนิยมยาตรา ในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้นำเนี่ย การที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเราจะต้องทำก่อนนะคะ ลงมือทำก่อน แล้วก็เราเห็นว่า พืชผักสวนครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นของทุกครัวเรือนที่จะต้องมีนะคะ เช่น ตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนู ข่าอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวเรา เมื่อเราได้ทำเป็นตัวอย่างกับคนในชุมชนแล้วเนี่ย มันทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำด้วยใจที่เรารัก แล้วก็เราต้องระเบิดออกมาจากข้างในนะคะ ระเบิดออกมาจากข้างในเพื่อที่จะทำแล้วมีความสุขทำให้มีความสุขในการทำการที่เราทำอย่างเนี้ยก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ได้อย่างมีความสุข มีกิน ช่วยลดรายจ่ายในครอบครัว เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว แล้วยังมีการแบ่งปันกับให้เพื่อนบ้านเราอีกด้วยนะคะ แล้วในช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้รอดตาย ถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรเนี่ยอยู่ในบ้านเรา3 เดือนเนี่ยคิดว่าเราไม่อดตาย เพราะว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแล้วก็มีพืชผักสวนครัวให้เราอยู่ได้อย่างสบายๆเลยค่ะ
แค่ค่ะ
ค่ะ
สะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่ค่ะ
จุดประสงค์หลักของเราคือ 1 ปรับภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้านนะครับ 2 คือ ได้ความสามัคคีในชุมชนนะครับ 3 คือ ได้การแบ่งปันให้กับคนในชุมชนและ หมู่บ้านใกล้เคียง
ใจเมืองไทยเรามีเอ๋ยรักจังเลยเรามีผักสวนครัว